นั่นพี่น้องเจ้าจะมาหาศิลปิน
เออแม่ฝันสองสี่เมื่อวานเมื่อก่อน
อันรุ่นอัน
แม่ก็บอกมาเนาะ
รุ่นค่อนข้างฟอร์มวงที่แบบว่าค่อนข้างเป็นเป็นโชว์เป็นรูปแบบการแสดง
อ่า
แล้วก็พูดแม่ฟังว่าแม่ปีนี้เซียนสีสีที่แม่ดิเออในรูปแบบของเรามันจะไม่ค่อยเหมือนใคร
อ่า
ซึ่งพอแม่มีแม่มาวางลงกึกเหมือนทุกอย่างเขาจัดสรรไว้แล้วพี่น้องเขาขาดมองนี่ฮะ
อ่าอ่า
ขาดจิ๊กซอว์ว่างโล่งบ่นี่พอเอาจิ๊กซอว์ชิ้นนี้มาว่างโล่งปุ๊บนี่มันพอดี พอดีแล้วครูโชว์ที่ทำแบบ เออ ผมก็อยากทำครูชาติเนาะผมก็อยากทำอะไรแบบใหม่ๆขั้นเราไอ้ตะหมอลำเนาะครูชาติแล้วก่อนเพราะมาเห็นโตเกียวแล้วผมจะเอาแม่มาล่วงล็อกนี่เดบอ
จ้ะ อืม
เฮ้ยเราทำดนตรีใหม่หนึ่งสองสามสี่ไหมเนี่ยสินะแม่เปิดด้อมเลยค่ะ
เปิดด้อมเลยขอบคุณนะคะ
มูเจ้าต้องเปิดเล่าเด้เล่าเสียเล่าเปิดอะไรเปิดแล้วก็ดึงเล่าเขา
อืมอืม ใช่ใช่
ศิลปินเปิดเองมาอะไรเด้ เอฟ ซี ต้องเปิดคืนแล้วก็ให้ดึงอีแม่เขา มักพื้นแห้ง
อืม
ชมจากแคนาดา
ว้าวขอบคุณนะ
เพลงอย่างไรแม่เพลงเพลงเฮาเพลงอย่างไรขอแม่แบบชัดๆอืม
อ่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วไล่มาเลยนะเป็นเพลงแจ้งเกิด
ครับ ครับ
แล้วก็ผัวเพื่อนพาเป็นฮักน้องตอนเมาในใจอยากได้สอง
อืม
ผู้หญิงคนนี้คือแฟนอ้ายแทนเขาได้บ่น้องสีถาบ่ได้รวมตัวฉันไม่ใช่เซเว่น
อืม อืม อืมโอ้ยโอ้ย
รวมแล้วก็คือประมาณสิบห้าอัลบั้ม
อ่า
เพลงร้อยกว่าเพลงนะคะ
ลอยกว่าเพลงเพลง
แล้วก็หลายๆผลงานเพลงที่แบบทุกคน เอ่อเป็นเพลงที่ไม่ได้เชียร์
อืม
แต่คนรู้จักแล้วก็อยู่ในใจของทุกคน
อืม
จุดดำในดวงใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ้มจิ้มปน
ครับ อืม
อันนี้อัน น้องเดียวมากมาก
ห้องสู้มือหายอันรอยยิ้มไอ้กับจิ้มป่นยังไงนะ แม่นอย่างขึ้นตลอดแต่อย่างรอยยิ้มไอ้อยู่เบื้องเหมือนขึ้นฉันดอก
แล้วก็ ช่องแม่เลยก็คือดอกรัก Channel Official
ครับ
ก็จะมีผลงานเพลงที่แม่ผลิตเองทำเอง
อืม
ให้ขึ้นเมื่อมาบ้านเฮา
เพลงที่ดังมาก
ตอนนี้
ฟังแล้วร้องไห้อ่ะ
ยี่สิบล้าน มันเป็นผลงานเพลงที่แม่สร้างเองด้วยความภาคภูมิใจ
อืม แม่แล้วมันเปี้ยงมากเลยเนาะทำเองแล้วมันแบบว่าคนรู้จักแบบ
เงืดน่ะ
เงือดเบาตะกี้เขาอยู่
มันมาแบบวันละล้านสองล้านน่ะ
แต่ก่อนคือบริษัทผลิตให้แต่อันนี้พอทำเองแล้วมีคนฟังไม่รู้สึกไง
ใช่ อ่า คือ
มันทัดใจเพลงแล้วมันไม่กินใจ
มันมันแบบอู้ยมันเกินคาดในความรู้สึกของแม่ก็คือไม่ไม่ได้คาดขนาดนั้นแต่ละเพลงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหลายๆผลงานเพลงแม่ก็ทำเรื่อยๆเพราะว่าคุณพ่อเปิดโอกาสให้เราเปิดช่อง แล้วก็ทำผลงานออกมาเองผลงานของค่ายก็ยังมี
ครับ
นะคะเร็วๆนี้ เด็ดเลย
อืม
นะคะ
มันหน้าตาคือกันแต่จ้าว่าท่าน
ย่ำยิ้มออกก็ <laughs> ยิ้มให้เบิ้ง
เอาคนหนาคือกันกันสิมาอยู่ร่วมกันกับพี่น้อง
อืมเชื่อมาก
จริงๆแล้วคุณแม่อยู่ที่จังหวัด
อันน่าจะเลย
เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมบ้านคุณแม่
อืม
มีแนวพาไปเบิงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
นี่เนี่ย
รอสักนิดเพราะปกติแล้วผู้ใดแบบว่ามาโตเกียวเนี่ยก็จะไปเยี่ยมบ้าน เพลงเปลืองเหล้า
ข้างลองตอนเมาเด็กเปลืองเรา
ติดตามแม่ตั้งแต่เด็กตอนนี้หนูสิบแปด โอ้ตั้งแต่อายุสิบแปดปี
อืม สิบแปดตั้งแต่สิบแปดปี
เมื่อตอนนี้เท่าไรแล้วแม่สามสิบแล้วที ให้ขึ้นแม่บานเฮ้าที่สุดเขาบอก
ใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
บางคนฟังอยู่ต่างแดนเนี่ย
ทำไมว่าก็ได้ที่อ่ะ
ร้องไห้เลยเพลงนี้นะคะเอาอลิสมาแสดงด้วยเมื่อคืนอลิสก็ไปด้วยด้วยด้วยที่แบบว่าเพิ่นเพิ่นชินเห็นยานะแต่เพิ่นบ่ค่อยเคยเห็นยาร้องเพลงเพิ่นสิแลนไปหายาอยู่หน้าเวทีเมื่อคืนเสียงไม่ตกเลยจริงๆขอบคุณนะคะ ทั้งน้องตอนเมา
แป๊บเดียว
นักร้องในตำนานขอบคุณค่ะ ดีใจกับบอสด้วยอืม สวัสดีทุกคนทักทายทุกคน
พี่น้อง ข่อยดีใจนะมูเจ้าอีกข่อยก็ดีใจอยู่แม่ก็ดีใจผมดีใจกับคนทางบ้านแบบที่แบบว่าในปีนี้ที่เราจะไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยคือเป็นแต่เป็นแต่ดีเป็นแต่แบบว่ามันคุ้มคนดูคือจริงๆแล้ว คุณแม่ก็หาเปิดฟังใน YouTube ได้แต่พอคุณแม่มาร่วมกับโตเกียวแล้วมัน
มันเป็นคนคนละเรื่องแล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็มาเสริมตรงนี้
ใช่ ครับ
อ่าให้มีความสนุกสนานมีความอิ่มในคอนเสิร์ตของโตเกียวมิวสิกนะคะ
ครับ ครับ ใครคือภาพบอกพี่น้องคือบอกว่าไปบอกสมมติเป็นสายกรุงเทพภาคเหนือภาคใต้อะไรเงี้ย แล้วแบบลุคที่แบบว่าเราเตรียมให้คุณแม่แล้วก็รูปแบบการแสดงเลย บ่ได้ไปลองซื้อๆได้เพลงเขาก็ต้องมีอีกอย่างแบบรูปแบบใหม่คำว่าโตเกียวนี่คือ
ใช่
ไม่ใช่แบบเดิมเราเราจะแบบ ตามใจเสิร์ฟตามใจลูกค้าเขาหัวลูกค้าเขานี่ชอบแบบไหน
มักแบบใด
อืมแต่เอฟ
เราก็จะ
ซี เห็นแบบนี้นะแต่วันจริงๆแล้วโมแมนเด้
เมื่อคืนน้ำจิ้มเมื่อคืนน้ำจิ้ม
มือขึ้นน้ำจิ้ม
แบบฉุกเฉินน้ำจิ้มฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ชุดเราก็จับจูดแต่พอพอพอเราวางเราคุยกับแม่ว่าแม่เขาจะมีชุดหนึ่งสองสามสี่เด้อแล้วเขาสีไฮ เอฟ ซีเขามามาเบิ่งว่าชอบชุดไหนบ้างชอบการแสดงแบบไหนบ้างซึ่งอันนี้เราอยากให้ เอฟ ซี ร่วมตัดสินใจด้วยว่า
ใช่
สมมติวางลุคให้คุณแม่สามลุคเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามเปรี้ยวหวานเข้มมูเจ้าเลือกมาด้วยเจ้าเข้มหรือหวานหรือเปรี้ยวหรือพอดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้ เอฟ ซี เราได้มีโอกาสคอมเมนต์แล้วก็ติชมเพราะว่าขายเพื่อนเท่านี้อยู่กับคำติชมมาเสมอเราเติบโตกับคำพัฒนาเนี่ย
เราก็จะเก็บข้อมูลพวกนั้นมา
คือเราเป็นวงแบบว่า เขาเรียกอะไรจับพลัดจับถูในการทำขึ้นมาประสบการณ์ก็ ซ้ำเห็นละแม่แม่บอก
ใช่
เขากับเหตุต่างกันเยอะมากวันนี้พอพอในปีนี้เรามีเวลาพักวงสามถึงสี่เดือนก็เลยอยากทำให้มันดีที่สุด
ใช่แล้ว
เอาคู่มาเอานั่นมาเอาดีไซเนอร์มา
อ่ามาผสมผสานกันอืม
ชุดก็ต้องตัดอืมคุณแม่ก็จะไป อุ้ยงามกว่านี้อีกพอว่าได้
อุ๊ย
<laughs> ก็เลยก็เลยนี่แหละพี่น้องก็เลยก็เลยมาไลฟ์สดพูดคุยกันมันบ่เหลวเมื่อคืนนี่แหละกับบ่เหลวมันนางบ่อย่างสิมันยัง ตึงโลด
ยังมาได้สวง
อืม
มาได้สวงว่าอ่า เอฟ ซี น่ะมีความรู้สึกยังไงที่เห็นแม่เข้ามาโตเกียวมิวสิก
จริงๆคุณแม่แกกรุณนะแกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเมื่อคืนนี้ตื่นเต้น
คือ อยู่ในวงการมาสามสิบกว่าปีลองลองไปที่มาจนไม่ลุยกับสร้างแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ตื่นเต้นเพราะอย่างที่
ยอมรับว่าตื่นเต้น
ทั้งแฟนคลับหน้าใหม่
อืม
เวทีใหม่แล้วก็ผู้คนใหม่ๆที่คุณแม่จะเข้ามาแบบว่าเจออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แม่ อ่า แม่ไปงานสนามหลวงมักใหญ่แม่ก็บ่เคยตื่นเต้น
อืม
งานเมื่อคืนนี่ตื่นเต้นบักคักขนาดหนาวๆจนเหงื่อแตกแล้วสู หลงเสียงกระทอกันโอ้ย
<laughs>
ลงมาถามน้องมอดว่าน้องมอดแม่ลองเพี้ยนบ่ก็มีนิดหนึ่งตื่นเต้นเพิ่นว่า
อืม
เออมามาเบิ่ง
ลุคที่ใส่เสื้อเหลืองกางเกงขายาวเปรี้ยวมากค่ะเข้ากับทรงผม
ใช่ไหม
เสื้อเหลือง
ก็เมื่อคืนนี้แหละใช่
เอาเมื่อคืน จริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้แอบเห็นว่าเขาชอบคุณแม่ใส่ชุดหนังแต่ว่าหนังกับยีนน่ะมันเห็นบ่อยแล้ว
อืมอืม
ว่าพี่น้องเจ้าสิกินได้แกงจืดยุหันเบิดเบิดปีเบิดซานผัดกับเพรายุหันตี
มาเลยแท้อลิสา
มามาตีพี่สาวมาตี
บ่บอกฉันเลยนั่งมา
เอาตาที่เป็นตาดีจะแม่นเห็นผมกับว่าเห็น
โมโปรไฟล์นั่งเด่นก็อย่างนี้ตัวอืม
ให้แม่ออกแต่งตัวแนวเท่ออกสมัยใหม่ แบบเมื่อคืนก็เท่
อืมอืม
ไม่บอก
ไม่บอกว่าจะแบบไหนเออแต่ก็จะให้ทุกคนเลือกอยู่
รอติดตาม เปิดวงมานี่ ใช่เปิดวงมานี่พี่น้องบอกเลยว่า โอ้ยเปิดแต่หน้าสีเบิงเจ้าที่ข้างเบิงบ่ละจะบ่ได้รับไว้นอนดอกบัดนี้
มัน ตอนนี้มันจะล่นสมองแล้วไอเดียมันกระฉูดมากเลยนะคะเวลา อ่ามาเจอคนเก่ง
คือ ครับ
นะคะคือแม่นี่มาเจอคนเก่งไอเดียมันก็กระฉูดเพราะว่าของของมันไม่ได้ใช้เนี่ยมันเต็มเลยตอนนี้
ครับ ครับ
อืม
เป็นคน โอ้ยอยากทราบว่า อยากทราบว่า
ส่งอืม
อะไรคือจุดให้แม่ตัดสินใจมาร่วมงานกับโตเกียวมิวสิก
อ๋อโตเกียวคะ
อ้าวแม่
อ่าจุดที่แม่ตัดสินใจ
เขาไปซื้อตัวหรือเปล่าวงการนี้เขายิ่งแบบว่าออกข่าวซื้อตัวกันสนั่นหวั่นไหวอยู่
ใช่ไหมไม่ค่ะไม่ได้ซื้อตัวอันนี้แม่เต็มใจเลยคือเบื้องต้นเนี่ยแม่ชอบบิ๊กขยัน
ครับ
ชอบการทำงานของเขาแล้วก็ชอบรูปแบบคือรูปแบบก็คือ คล้ายๆเรา คล้ายๆความคิดเรามันมีอะไรที่แบบคล้ายกันเยอะมาก
ครับ ครับ
วันหนึ่งลูกบิ๊กโทรหาตอนแรกก็ทักไลน์หาทักไลน์หาแม่ยังไม่ได้อ่าน เพราะว่าไลน์มันเยอะเนาะมันมันเปิดไม่ทันทีนี้ก็ทักแชทอีกเออแชทนี่ขึ้นเห็นเลยอุ้ยตายผู้ใหญ่บ้านทักหาฉัน
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวฉันทักไปหาลูกก่อนลูกก็ยังไม่อ่านตั้งนาน
อืม
มีอะไรก็โทรหาแม่เลยนะลูก
อืม
เพราะว่าถ้า ลูกบิ๊กไม่ทักหาแม่แม่ก็จะทักหาบิ๊กเหมือนกันเพราะว่าฤดูกาลนี้ แม่มีความรู้สึกว่าแม่อยากร่วมงานกับลูกบิ๊ก อืมอันนี้เป็นความตั้งใจด้วยแล้วก็ทางคอนเซปต์โตเกียวก็มีความคิดที่ตรงกัน ก็เลยทำสิ่งที่แม่ตัดสินใจทำให้แม่ตัดสินใจก็คือความขยันแล้วก็ ไอเดียที่กระฉูดของเขาทำให้เราแบบตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นอยากมาลุยกับเขา
อืม อันนี้คือเหตุผลหลักเลย
อืม
คุณแม่เราอยู่คนทรงท่านสมัยทรงจาบเป็นพี่น้องเขาเรียกว่าคนทรงจับจะเป็น มันจะมีนักร้องที่อาศิลปินเนาะจะมีคนเดียวว่าไม่จับคือฉันชอบแบบว่าอ่า original แต่แม่เราจะเป็นลักษณะจับคือทันสมัยแนวคิด
ไปตามสมัย
แนวคิดทันสมัยจะเข้าใจ อะไรใหม่ๆของวัยรุ่น
อ่า
นั้นเพลงบนหัวเท้าอะไรเงี้ยแม่แล้วก็หูจักเอ้า ปกติแล้วถ้าคนอ่า ยุคนี้วัยนี้ก็ไม่เข้าใจเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อย่างอย่างที่บอกว่าเพลงแม่จะล้ำสมัยมาตั้งแต่ไหนแล้วแม่จะมาก่อนการตั้งแต่เนิ่นๆยุคยุคของคุณแม่ก็เป็นเนื้อเพลงที่แบบว่า
ไม่ฟังว่าร้องเพลงอะไร
มากก่อนมูตลอด
อ่าใช่
ทำนองเพลงก็จะมากก่อนมูแบกๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพลงแม่ส่วนมากก็จะเพื่อชีวิต
อืม
เพื่อชีวิตไผชีวิตมัน ลองคืนปุ๊บอยู่ขอบรอบข้างรอบแอวนะเรื่องผู้ผัวมีเมียนี่แหละ
บ่บ่มีท่านนี้บ่มีท่านนี้มีแต่เรื่องสดใส
ว่ามี
เรื่องดีๆ
ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหมเขาบอกว่าแม่น่ารักอะลูก
ใช่ ปีนี้คุณแม่ก็เพิ่งยี่สิบห้าเองใช่ไหมแม่
อะไรยี่ห้าที่เหลือใช่ไหม
พร้อมเข้าด้อมเอาสิเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด Facebook คุณแม่เผื่อ เอฟ ซี อยากเข้ามาติดตามแบบ
อืมอืม
แบบว่า ในระหว่างที่เรากำลัง ฟอร์มวงซ้อมการแสดงเนี่ยพี่น้องอยากเข้าไปติดตามอีเมลเข้าแบบว่าเดี๋ยวผมแชร์ลงเพจใครน้ำเข้าไปดูคุณแม่คุณแม่จะอัปเดตทุกวันครับ
ใช่
อันนี้นู่นไล่สดในเรื่องแบบนี้มือแรงกับไล่สดพูดคุยแบบนี้เนาะแม่เนาะ
แมน
เนี่ยก็คือซาแท้พี่น้อง โอเค พิมพ์ไปเลยนะครับว่าดอกรักดวงมาลามันก็จะขึ้นเลย
ใช่ก็จะขึ้นเลย
เนี่ยนะครับอันนี้ก็อะไรนะแม่น้องมันบอก
ตัวนี้ถูกค่ะ
นี่นะครับ Facebook ดอกรักดวงมาลาผู้ติดตาม สองจุดสี่แสน
เล่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่นะครับ นี่นะครับแชร์ไปแล้วอันนี้
เริ่มนี้นะคะนี่
ติดตามเพื่ออะไรพี่น้องติดตามได้ อยากเปิดด้อมให้คุณแม่อยากเปิดบ้านทางคุณแม่ ได้เลยแล้วก็พี่น้องทักหาอีแม่เลย
ได้เลยแล้วจะดึงแม่เข้าไป อืม
แม่ทรง ฮะ
แล้วสาเปิดแล้วใช่ไหมอลิสาเปิดแล้วเยี่ยมอืมผู้จัดการข่อยด้วยนะ
เอาละบอกเงาอะไรตี พี่สัก
พูดแล้ว
เกิดขึ้นแล้วได้เกิดขึ้นแล้วด้อมได้เกิดขึ้นแล้วเบียนมาก
เกิดกันแล้ว ดอมแมติก
เอฟ ซีเพิ่นขอเพลงนั้น ในใจจะได้สองแบบเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ฟัง
จัดมัน อืมอืม
เมื่อนี้ลองสดๆพี่น้องแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงของแม่ด้วยที่จะกำลังจะ on air ในของบริษัท ไหมหรือของแม่เอง
อ่า ของท็อปไลน์ค่ะ
อ่าเร็วๆนี้จะมีผลผลงานเพลงใหม่ๆนะครับผมที่กำลังจะปล่อยนะครับผมของท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับรอติดตามด้วยนะครับ ได้ปะเบน ป๊าด
เพลงแม่โดนใจมากค่ะขอบคุณค่ะลูก เพลงแม่น่ะเปลืองเราวะนะ <laughs> ยี่ลิน
อีหลีเป็นอย่างพี่แม่ที่แต่ ทำไมรู้ไหมว่าทำไมทำไมตัวเองมีแต่เพลงแบบนี้หรือว่าหรือว่าจะสิ้นจากความเองสิ
อ่ามันเริ่มต้นแบบนี้
เพลงสมหวังก็ไม่มีไม่ค่อยฟังเนาะ
แล้วก็เออนักร้องขวัญใจคนอกหักได้นี่
อืม
อืมอกหักอย่างเดียวสมหวังโมมี่ชีวิตจริงเลย <laughs> ไม่อยากพูด
อย่าพูดไม่เอา กดติดตามแล้วจ้าอาเบนมา
อุ้ยน่ารักกดติดตามไม่เยอะนะคะลูกแล้วก็ทางเพจนะคะ ในใจยังได้สองค่ะมอบพิเศษสำหรับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกคนเลยพร้อมด้วย เอฟ ซี แม่ติ๊กดอกรักดวงมาลานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสกับลูกบิ๊กนะคะตอนนี้เป็นเจ้านายแม่แล้วนะ แต่แม่จะไม่เรียกบอสเพราะว่าแม่ติดปากก็คือลูกบิ๊กนะ